ไม่แค่นั้นสิฮะเมื่อเดือนเมษายน เมื่อเดือนเมษายนเมื่อสองเดือนที่แล้วนะฮะ วันเกิดของสุภชัย ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงการคลังฮะคุณธีระเดชวรเพียรกุล เอากระเช้าไปอวยพรวันเกิดดร.สุภชัยศรีสุภอักษรผมไม่ทราบว่าดร.สำนักไหนนะฮะ
ครับ
แสดงว่าไม่ธรรมดา
ก็
นั่นก็ยังสรุปไม่ได้เช่นกันใช่ไหมฮะ
ก็สรุปไม่ได้หรอกครับแต่แล้วก็ผมเรียนว่า ดี เอส ไอ เนี่ยทำคดีอาญานะครับเราทำตามพยานหลักฐานนะครับ
ครับ ครับ
ที่คุณดนัยพูดมาก็เป็นข้อเท็จจริง
ครับ
ส่วนจะเกี่ยวข้องร่วมกระบวนการหรือเปล่าอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องพิสูจน์กันต่อไป
วันหนึ่งอยู่ๆรัฐมนตรีผู้ช่วยรัฐมนตรีคลังในคุณธีรเดชเนี่ยก็จูงมือระดับรัฐมนตรีประเทศกัมพูชานะมาเป็นแขกของตึกยูทาวเวอร์มาคารวะ สุภชัยศรีสุภอักษรอย่างนี้มี connection การเมืองไหมเนี่ย
เรื่องนี้เราก็รับฟังนะครับในข้อมูลนะครับแล้วเราก็เราไม่ได้ทิ้งประเด็นนะครับเราตรวจสอบหมดสรุปท้ายก็คือว่าใครเกี่ยวข้องกับความผิดครั้งนี้เราดำเนินคดีไม่มีละเว้นอยู่แล้วแต่ขณะนี้ก็ยังเร็วเกินไปที่เราจะด่วนสรุปว่าผู้ช่วยรัฐมนตรีท่านนี้เกี่ยวหรือไม่เกี่ยวอย่างไรแต่ว่าสิ่งที่
ครับครับ
มันเป็นผลทันทีเนี่ยนะครับพอภาพข่าวออกไปหรือต่างๆออกไปเนี่ยมันก็ทำให้บรรดาคนที่เชื่อถือศรัทธาเนี่ยมีความศรัทธามากขึ้น นะครับหรือ
ครับ
ขณะนั้นก็เริ่มมีวิกฤตแล้วนะครับจะถอนเงินถอนทองก็
ครับ ครับ
เห็นผู้หลักผู้ใหญ่มาเออก็ไม่เป็นไรก็อาจจะยังไม่ถอนเงิน
ครับ ครับ
ต่างๆเพราะว่าขณะนี้เงิน เงินทุนเนี่ยเงินทุนสะสมเนี่ยหายไปอย่างมากแล้วนะครับถ้า
ครับ
ถ้าทุกคนมาถอนกันที่วุ่นวายแน่นะครับ
เห็นบอกว่าตอนนี้เนี่ยก็มีปัญหาสภาพคล่องแล้วล่ะ
ครับ
เราจะมาขอถอนงงถอนเงินนี่เห็นว่าไม่ได้หรือยังไงเนี่ย
ได้ครับแต่ว่ารู้สึกว่าจะให้เดือนละสองหมื่นบาทหรือไงเนี่ยครับ
จำกัด เดือนละสองหมื่นเห็นได้ข่าวว่าสหกรณ์ออมทรัพย์ครูที่ยโสธร
น้อยมาก ครับ
ก็ฝากหลายร้อยล้านเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็ไปขอถอนไปขอถอนเงิน
ก็ไม่ได้
ขอผ่อน ขอผ่อนเดือนละสิบล้าน แสดงว่าอาการหนักไหมเนี่ย
ก็สภาพคล่องมันเป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับเพราะเงินมัน
อาการหนักแล้ว
มันถูกถ่ายเทออกไปขนาดนี้อาการหนักแน่ครับ
อาการหนักแน่ดังนั้นเรื่องป้ายชื่อคุณหญิงสุดารัตน์ดังนั้นเรื่องภาพข่าวผู้ช่วยรัฐมนตรีคลังพารัฐมนตรีเขมรมาคารวะถึงวอลลุ่มที่ยูทาวเวอร์นั้นแล้วภาพนั้นก็ถูกกระจายกันออกไปนั้นก็เป็นการเอาภาพนักการเมือง
ครับ
มาอิง
ซึ่งบางทีนักการเมืองอาจจะรู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่องก็ได้แต่คุณสุภชัยคุณสุภชัยนั้นรู้เรื่องแน่เพราะแกเป็นคนทำ
รู้ตัวไม่รู้ตัว รู้แน่เพราะแกได้ประโยชน์
แกได้ประโยชน์
แสดงว่าแกใหญ่จริง
ก็คงเป็นเช่นนั้นนะ
มีนักการเมืองมาอวยพรวันเกิด เอาชื่อนักการเมืองมาติด หน้าห้องประชุมในวอลลุ่มได้ทั้งที่เจ้าตัวเนี่ยรู้หรือไม่รู้ว่าถูกอ้างถูกอิงภาพเราก็ไม่รู้
ก็เป็นวิธีการของผู้กระทำความผิดนะครับเราเข้าใจได้นะครับว่าเขาต้องการระดมเงินเขาต้องการ สิ่งที่ค้ำจุนเขาเพื่อไม่ให้ถูกผลกระทบคนยังเชื่อถือศรัทธาก็เหมือนกระบวนการแชร์ลูกโซ่แหละครับไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่เลยครับ
ครับครับ ที่ผมถามนำเมื่อสักครู่คุณธาริศนะผมช่วยราชการนะฮะ นักการเมืองคนไหนอยากฮอตไลน์มาที่อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษพึงรู้ว่าคนชักรู้แล้วนะ ดีไหม
ครับ ครับ
ประมาณนั้นนะฮะประมาณนั้นนะฮะ
ครับ ครับ
สุดท้ายแล้วเราจะขมวดกันอีกทีนะฮะก็คือ เรากำลังจะตั้งข้อกล่าวหาเป็นทางการในวันสองวันนี้ตัวสุภชัยศรีสุภสรยักยอกเงินฉ้อโกงเงินสหกรณ์
ครับ
หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านมีสองประเด็นสอง สอง สองกรณีที่ชัดๆอ้างอิงผลตรวจสอบของกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ไซฟอนออกไป
ครับ ครับ
หนึ่งหมื่นสองพัน ในสองลักษณะสอง สองรูปแบบด้วยกัน
ครับ
ที่เราว่ากันไปแล้วนะฮะ
ครับและและ step ทันทีที่เราแจ้งข้อหาเสร็จนะครับ
ครับ ครับ
เราจะแจ้งกรมส่งเสริมสหกรณ์ให้ทำการถอดถอนเขาเรียกว่าให้
ออกจากประธานสหกรณ์
ออกจากประธานทันทีครับอันนี้อันเรื่องเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องทำให้สำเร็จครับ
โอ้โห ผมก็ไม่เข้าใจว่ากรมส่งเสริมสหกรณ์กับกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ปล่อยถึงขนาดนี้ได้อย่างไร
ก็นี่เป็นเรื่องที่ทางเราก็ ก็รู้สึกเช่นนั้นอยู่เหมือนกัน
แต่จริงๆมันก็เหมือนกับกรณีที่กรมตรวจกับกรมส่งเสริมสหกรณ์เนี่ยปล่อยให้สหกรณ์ออมทรัพย์ครูแถวๆอีสานนะฮะ
ครับ
เอาเงิน
ไปซื้อลอตเตอรี่
ไปเล่นไปเล่นสิ่งเป็นเสี่ยงตายกับศรีสุขรุ่งวิสัยสุขใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
ไอ้เรื่องแชร์ลูกโซ่ลอตเตอรี่เนี่ยทั้งทั้งที่ทั้งทั้งที่ทุกคนก็บอกว่าตามระเบียบตามข้อบังคับตามกฎหมายเนี่ยมันเอาเงินของสหกรณ์ไปลงทุนไปเล่นของอย่างนั้นไม่ได้ กรมส่งเสริมสหกรณ์ก็ปล่อยปละละเลยจนกระทั่งกินลึกป่านนี้เสียหายหลายหมื่นล้านแล้วนะเนี่ย
ผมไม่ได้พูดขนาดนั้นนะครับเพียงแต่ว่าเราก็มีข้อเอ่อข้อสงสัยว่าทำไมเป็นอย่างนั้นครับ
นะฮะเอาละครับเราก็ว่ากันตามนี้นะฮะ
ครับ
พอเห็นภาพครับพอเห็นภาพต้องขอบพระคุณมากครับคุณธาริศครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชม ข่าวเณรคำ ถ้ามันสอดคล้องกับจริตของคุณผู้ชมแล้วก็ให้ความสนใจแล้วอยากจะติดตามมันนะฮะ ก็ก็ติดตามกันต่อไปข่าวเณรคำมันนะฮะแต่ว่าแต่ว่าผมคิดว่าข่าวสหกรณ์เครดิตยูเนียนคลองจั่นเนี่ยนะฮะ ที่ถูกประธานกฐินวัดพระธรรมกายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เอ่อห้าสิบสอง นะฮะ ยักยอกฉ้อโกงกันไป หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านเนี่ยมันเรื่องนี้มันใหญ่กว่าเรื่องของเณรคำเยอะนะ ก็ก็สังคมช่วยกันโฟกัสกันสักนิดหนึ่งก็ดีนะฮะเอาละครับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีฮะ